สวัสดีครับผม นาย Watcharin Inwichit นะครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกสาม สามศูนย์สี่หก สองศูนย์สองเก้า ขีดสอง ครับ วันนี้จะมาอัดคลิปอันนี้นะครับ การใช้งานโปรแกรม Mendix นะครับ โดยใช้อีเมล Account ของมหาวิทยาลัยนะครับ อันแรกไปส่วนของล็อกอินกันนะครับ นี่คือล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลยเข้ามาถึงหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเข้ามาที่ เอส แอล เอ Dashboard นะครับ แล้วก็ไปที่ Edit แป๊บนึงนะครับ อันนี้เป็นส่วนของการเพิ่มผู้ใช้งาน Invite ที่เข้ามานะครับ เช่นเราจะเพิ่มอาจารย์นะครับ Copy จากในนี้มานะครับ แล้วก็ Add to list ครับ Add to list อีกทีนึงครับ นี่คือมีอาจารย์อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนของหน้าโปรแกรมนะครับ เราก็ไปที่ Edit in Studio นะครับ อ่า แล้วเราเลือกที่เพจก่อนนะครับ แล้วก็ เอส แอล เอ Dashboard นะครับ แล้วก็นี้เป็นส่วนของโจทย์นะครับ ที่ให้ใส่รหัสนักศึกษา แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ ลองมารันดูนะครับ Preview นะครับ แล้วก็เลือกที่ เอส แอล เอ Dashboard นะครับ นี่นะครับก็แสดงชื่อแล้วก็รหัสนักศึกษานะครับ ขอจบการนำเสนอครับผม ขอบคุณครับ